อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆอาหารเส้นครับกับเมนูนี้เลยครับราดหน้าไข่เจียวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวเส้นกันก่อนเลยครับ ใส่ไข่ไก่ของเราลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราใส่เส้นใหญ่ของเราลงไปครับ ตอนนี้น้ำมันของผมร้อนแล้วครับใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราทอดให้เหลืองกรอบครับ ระหว่างที่เรารอเส้นใหญ่ของเราทอดครับเดี๋ยวเรามาหั่นผักคะน้ากันเลยครับ กลับด้านครับ ตอนนี้เส้นใหญ่ไข่เจียวของผมเหลืองกรอบแล้วครับตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ อ่าเหลืองๆกรอบๆแบบนี้เลยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำราดหน้ากันครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ ใส่หมูสไลด์ลงไปครับสำหรับหมูสไลด์ครับจะใช้เป็นหมูสไลด์แบบที่ผมใช้หรือว่าจะใช้ส่วนไหนก็ได้ครับ ใส่ผักคะน้าของเราลงไปครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เพิ่มรสชาติและเพิ่มความเหนียวข้นให้กับน้ำราดหน้าของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวใส่ลงไปเลยครับ เติมกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ เพิ่มสีสันครับด้วยซีอิ๊วดำหวานครับ พริกไทยป่นครับ เต้าเจี้ยวครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่แป้งมันลงไปครับเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ครับแล้วก็ดูความเหนียวข้นที่เราชอบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ หั่นเส้นใหญ่ครับ ใส่น้ำราดหน้าของเราลงไปครับ หอมๆร้อนๆเลยครับ เสิร์ฟเคียงน้ำราดหน้าของเราด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูราดหน้าเส้นใหญ่ไข่เจียวทำตามง่ายๆลองทำกันดูนะครับอ่าพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ